วันนี้มาเฉลยนะครับสำหรับคนที่เกิดปีชวด หลายคนบอกอาจารย์ครับอยากจะรู้ว่าไอ้คนรักคู่ครองของเราเนี่ยแฟนจะแต่งงานนะหรือลูกหลานบริวารที่เข้ามาเกี่ยวข้องคนปีชวดเขาบอกว่าปีมะเมียมันชงอ่ะ ทีนี้วันนี้ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับนักกษัตริย์มันมีอยู่ 3-4 ตัวนะครับที่ยิ่งชงยิ่งดีแต่บางทีชงแล้วเสียเลยนะครับยิ่งชงยิ่งแย่เลยแต่สำหรับนี้จากกับผมกำลังจะมาพูดคนปีชวดและคนเกิดปีมะเมีย ยิ่งชงยิ่งปังและยิ่งดังและยิ่งรับทรัพย์เพิ่มครับเห็นไหมนะครับนี่นะฮะความแปลกนะฮะตรงนี้นะฮะฉะนั้นหลายคนบอกว่าถ้าชงนะคนเกิดปีชวดชงมะเมียแล้วเกิดปีมะเมียโดนชวดชงก็แย่ไม่ใช่นะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องเอาละไม่ยิ่งชงยิ่งดีนะครับทีนี้ในสำหรับเรื่องของคนรักคู่ครองนะครับรวมถึงลูกหลานด้วยนะฮะแต่บริวารไม่เกี่ยวนะทีนี้ต่อมาเสริมมีอะไรเสริมบ้างสำหรับคนปีชวดนะครับเสริมก็คนเกิดปีมะโรงปีวอกปีรากาปีมะแมอย่างนี้ก็มาเสริมได้อีกนะครับมาเสริมมาเติมมาให้เรานะถือว่าดีหมายถึงว่าถ้าใครได้คนรักคู่ครองกลุ่มนี้หรืออยู่ในกลุ่มนี้จะทำให้คุณนั้นทำมาค้าขึ้นแล้วก็เจริญได้เร็วกว่านะครับฉะนั้นเลิกกังวลได้แล้วนะครับทุกคนครับบอกว่าเอ๊ะเกิดปีชวดผมเนี่ยแฟนก็เกิดปีมะเมียชงอาจารย์จะทำยังไงดีคำตอบก็คือ อาจารย์พูดไปแล้วนะครับว่ายิ่งชงยิ่งปังยิ่งดังกันใหญ่เลยสำหรับคนที่เกิดปีชวดถ้าเกิดเจอกับปีมะเมียอย่าได้ตกใจครับแต่เป็นบางนักกษัตริย์นะฮะที่ชงแล้วพังเลยนะครับอันนี้เรื่องจริงครับเดี๋ยวจะมีนักกษัตริย์ที่2ต่อมาเราต้องติดตามเทปต่อไปนะครับวันนี้จากกระผมอาจารย์โรจน์หรือซินแสริชาเซียอย่าลืมนะครับผมมีช่วงไลฟ์สดกดติดตามกดหัวใจเอาไว้นะครับแล้วก็บอกเพื่อนๆด้วยมีไลฟ์สดช่วงเย็นๆเนี่ยนะครับหรือประมาณ 4-5 โมงเย็นทุ่มนึงอะไรประมาณเนี้ยคุณก็สามารถติดตามอาจารย์ได้นะครับถามอะไรเรื่องอะไรบ้างถามเรื่องเบอร์โทรศัพท์มีดีหรือยังนะครับผมก็ลักออกแบบให้นะครับหรือจะถามเรื่องดวงอาชีพทำอาชีพอะไรมันตรงโฉลกแล้วมันดีกับตัวเรานะอาจารย์อาจารย์ช่วยตอบหน่อยได้ไหมแล้วก็อันที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของดวงอาชีพว่าเราทำอาชีพอะไรตรงโฉลกเนี่ยอันนี้คือจำเป็นนะครับเรื่องและก็เรื่องฮวงจุ้ยบ้านร้านค้าก็สามารถปรึกษาผมได้ยินดีให้คำปรึกษาครับทุกคนครับไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกระผมอาจารย์โรจน์หรือซินแสริชาเสียอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์กดติดตามจะมีหลายช่องทางดูได้วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ